ช่องลรักกสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางชุดจับวินเลขหลุดหาหน่อยมาดรวมและราวพัฒนาของแก้วผ่าบังวันที่13พฤศจิกายน2567แนวทางชุดจับวินเลขหลุดวันนี้5 1 6 8 9ชอบเลขตัวไหนจับวินตับชอบนะครับแนวทางโดยน้องลูกแก้ว ผ่าปังเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ